สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 28 มีนาคมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นสูตร 3 ตัวบนนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ชอบค่อยตามนะครับ ไม่ชอบมันผ่านไปนะครับ วิธีคิดสูตรหลักร้อยนะครับ ก็จะใช้หลักร้อยบนบวก1คงที่นะครับ1บวก1เป็น2นะครับ เราได้2กับ3นะครับ2บวก1เป็น3นะครับ เราได้3กับ4 4บวก1เป็น5นะครับ เราได้5กับ6นะครับ แล้วก็6บวก1คงที่นะครับ เป็น7กับ8สูตรหลักหน่วยนะครับ ขออภัยนะครับ สูตรหลัก10นะครับ เราจะใช้ หลัก10กับหลักหน่วยนะครับ บวกด้วย7คงที่นะครับ6บวก4เป็น0นะครับ0บวก7คงที่นะครับ เป็น7กับ8นะครับ8บวก9เป็น7 7บวก7คงที่เป็น4กับ5 5บวก9เป็น4 4บวก7คงที่เป็น1กับ2นะครับ และ2บวก8เป็นขออภัยนะครับ2บวก6เป็น8 8บวก7คงที่เป็น5กับ6ทีนี้มาดูสูตรหลักหน่วยกันบ้างนะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ เราจะใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ เขียนปากกาเขียวนะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก พัน2ครั้งนะครับ แล้วบวก9คงที่นะครับ เราได้4บวก6เป็น0นะครับ0บวก9เป็น9กับ0นะครับ6บวก4เป็น0นะครับ0บวก9เป็น9กับ0 0บวก6เป็น6 6บวก9เป็น5กับ6นะครับ ผลรางวัลออก289นะครับ ผลรางวัลออก459ผลรางวัลออก626ในงวดนี้นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น7กับ8นะครับ จับ2ตัวนะครับ57 58นะครับ67 68 3ตัวก็757 758นะครับ767 768 857 858 867 868นะครับ พอเป็นแค่แนวทางนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีสูตร